ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่สำรวจราคาก๊าซหุงต้มในเขตเทศบาลเมืองเบตงจังหวัดยะลาพบว่าร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มเตรียมปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้มขึ้นอีกหนึ่งบาทในวันนี้ตามมติกระทรวงพลังงานหลังจากมีการปรับราคามาล่าสุดตั้งแต่เดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยปัจจุบันนี้ราคาก๊าซหุงต้มในเขตเทศบาลเมืองเบตงราคาถังก๊าซสิบห้ากิโลกรัมถังละสี่ร้อยสี่สิบบาทถังสิบเอ็ดกิโลกรัมสามร้อยหกสิบห้าบาทและก๊าซปิกนิกสี่กิโลกรัมในราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ซึ่งจากการเจาะปรับราคาก๊าซหุงต้มในครั้งนี้ทำให้ผู้จำหน่ายก๊าซหุงต้มได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากทางด้านนางรอมอปาแนมะอายุห้าสิบแปดปีเจ้าของร้านจำหน่ายก๊าซหุงต้มเปิดเผยว่า หลังจากทราบข่าวการปรับขึ้นราคาของก๊าซหุงต้มก็แจ้งกับลูกค้าถึงการปรับราคาโดยลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าแบบนี้คงตายแน่เนื่องจากทุกวันนี้อะไรก็แพง จึงอยากฝากไปยังรัฐบาลว่าการปรับราคาก๊าซหุงต้มในครั้งนี้ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายเนื่องจากประชาชนเดือดร้อน นอกจากจะส่งผลกระทบกับผู้จำหน่ายแล้วยังส่งผลกระทบไปยังผู้ประกอบการร้านอาหารอีกด้วย ขณะที่ราคาสินค้าอื่นก็มีการปรับราคาตามกันมาทั้งมาม่าแป้งทำขนมแป้งทอดกรอบเป็นต้น ส่วนทางด้านเจ้าของร้านขายข้าวแกงเบตงบอกว่าที่ร้านของตนนั้นใช้ก๊าซหุงต้มวันละถังโดยใช้ถังขนาดสิบห้ากิโลกรัมส่วนใหญ่ใช้ในการทำข้าวแกงและอุ่นอาหารซึ่งในช่วงที่ผ่านมาเคยซื้อถังสิบห้ากิโลกรัมถังละสี่ร้อยสามสิบห้าบาทต่อไปปรับขึ้นอีกหนึ่งบาทแต่ยังไงก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมส่วนสินค้าอื่นๆอย่างหมูก็ขึ้นราคาค่าไฟค่าน้ำค่าเช่าบ้านก็ขึ้นจึงขอฝากไปยังรัฐบาลช่วยดูแลราคาสินค้าอย่าปล่อยขึ้นมากกว่านี้สงสารคนหาเช้ากินค่ำบ้าง เจษฎาสิริโยไทยรายงาน นางทิติรัตน์กลมาพิจิตรภรรยาคนล่าสุดของพ่อเลี้ยงชูชาติกลมาพิจิตรซึ่งเป็นเจ้าของปางช้างแม่สาอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเสียชีวิตไปเมื่อสองปีเศษโดยทิ้งมรดกทั้งเงินสดโขลงช้างกิจการรีสอร์ทโรงงานน้ำดื่มรวมนับพันล้านบาทและกลายมาเป็นข้อขัดแย้งระหว่างนางทิติรัตน์กับทายาทคนโตมาอย่างต่อเนื่องในปมมรดกพันล้านดังกล่าว ล่าสุดนางทิติรัตน์เผยว่าข้อขัดแย้งที่ส่อเค้าวุ่นเริ่มตั้งแต่การแจ้งความการเสียชีวิตการขอผ่าพิสูจน์ศพตลอดจนถึงการกล่าวหาการใช้ยาเสพติดเกินขนาดในการรักษาโรคร้ายจนกลายเป็นคดีความที่แจ้งกันไปมากว่า ยี่สิบ คดี ปัญหาที่เกิดขึ้นจากการไม่ยอมรับทุกอย่างที่มีอยู่ทั้งพินัยกรรมผลผ่าพิสูจน์ศพตลอดจนมีการกล่าวหามีการยักยอกทรัพย์มรดกรวมถึงการบุกรุกเข้าไปค้นบ้านงัดเซฟค้นหาสมบัติของพ่อเลี้ยงที่เก็บไว้การกล่าวหากันไปมาจนทำให้เกิดคดีความเพิ่มขึ้นตลอด ล่าสุดเมื่อ สิบเจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาทางฝ่ายทายาทได้นำกำลังคนซึ่งมีทั้งตำรวจฝ่ายปกครองพนักงานและนักข่าวเข้างัดบ้านพักของแม่เลี้ยงพร้อมทั้งกล่าวหาออกสื่อว่ามีเงินสดหายไปมากกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทงาช้างอีกจำนวนมากซึ่งต่อมานางทิติรัตน์ได้เข้าแจ้งความกับตำรวจสภ.แม่ริมเพื่อดำเนินคดีกับทุกคนที่ร่วมกันบุกรุกและจะขอสำนวนคดีจากพนักงานสอบสวนเพื่อจะนำไปฟ้องศาลต่อ ล่าสุดนางธิติรัตน์ได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวระบายความในใจเพื่อหวังให้สังคมและสื่อมวลชนได้รู้ความจริง เนื่องจากที่ผ่านมานั้นตนไม่ได้พูดไม่ได้ให้ข่าวกับสื่อหรือสังคมใดๆเพียงหวังว่าเรื่องจะค่อยเงียบหายไปตามระยะเวลา โดยบ่นพ้อว่าชีวิตตนต้องมาเจออะไรแบบนี้ที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางใจต่อกันกับทายาทคนโตอยู่กินและแต่งงานกับพ่อเลี้ยงอย่างถูกต้องตามกฎหมายและทำหน้าที่ดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี นอกจากนี้ยังขอร้องอีกฝ่ายว่าขออย่าทำร้ายหรือให้คนอื่นป้ายสีตนเลยโดยตนไม่เคยคิดร้ายหรือโกงพ่อเลี้ยงอย่างที่ทายาทคนโตคิดและขออย่าได้มีเวรกรรมต่อกันซึ่งที่ผ่านมานั้นตนก็ขออโหสิกรรมให้ ฟงหวินศักดิ์อัศวินรายงาน เมื่อวานนี้ชาวไร่ยาสูบในอำเภอสองและอำเภอร้องกวางจังหวัดแพร่ส่งตัวแทนจำนวนหนึ่งร้อยคนนำโดยนายปรัชญากันมาธรรมแกนนำชาวไร่ยาสูบแพร่ผู้บ่มใบยาแพร่รวมตัวกันที่หน้าศาลากลางจังหวัดแพร่เพื่อแสดงถึงความเดือดร้อนของเกษตรกรหลังมีมาตรการการลดการผลิตยาสูบพันธุ์เวอร์จิเนียลงอีกร้อยละยี่สิบห้าอีกทั้งเพิ่มภาษีบุหรี่ในประเทศทำให้บุหรี่ไทยไม่สามารถแข่งขันได้ในตลาดและมีบุหรี่หนีภาษีเข้ามาแย่งส่วนแบ่งของตลาด ทั้งนี้เกษตรกรผู้ปลูกยาสูบและธุรกิจบ่มใบยาเรียกร้องให้ทางรัฐบาลชะลอการตัดโควต้าปลูกร้อยละยี่สิบห้าไปก่อนเพราะถ้าหากไม่ดำเนินการเกษตรกรและธุรกิจโรงบ่มใบยาจะประสบกับความเดือดร้อน โดยนายปรัชญากันมาธรรมแกนนำชาวไร่ยาสูบแพร่กล่าวว่า อยากให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเห็นใจเกษตรกรผ่อนผันการลดกำลังการผลิตยาสูบเพื่อเป็นการต่อลมหายใจกับเกษตรกรในห้วงของเศรษฐกิจตกต่ำ โดยในเดือนมิถุนายนจะเริ่มเพาะกล้ายาสูบแล้วซึ่งขณะนี้ถ้ายังไม่มีคำตอบชะลอตัดโควต้าเกษตรกรจะเตรียมตัวไม่ทันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ตามมา ทั้งนี้นายธานธรรมิกานนท์หัวหน้ากลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแพร่กล่าวว่า จะเร่งส่งหนังสือร้องเรียนของเกษตรกรให้เร็วที่สุดเพื่อนำไปสู่การช่วยเหลือและแก้ไขปัญหา ยาณชราโชติถนอมกิจรายงาน ตำรวจสภ.บ้านนาจังหวัดนครนายกเข้าตรวจสอบเหตุคนร้ายงัดตู้บริจาควัดบางอ้อในอำเภอบ้านนาเบื้องต้นคนร้ายหลบหนีไปแล้วจึงได้ตรวจสอบที่เกิดเหตุพบตู้บริจาคเปิดอ้าอยู่โดยมีเงินสดจำนวนหนึ่งที่คนร้ายเอาไปไม่ได้ ทางด้านพระมหาชำนาญปิยวันโนเจ้าอาวาสวัดบางอ้อในเล่าว่า ขณะที่กำลังนั่งทำงานอยู่หน้ากุฏินั้นก็เห็นชายวัยรุ่นคนหนึ่งเดินเข้ามาก็นึกว่ามาทำบุญทั่วไปเพราะไม่มีท่าทางเป็นพิรุธ จากนั้นได้เดินออกไปเอาถุงมาใส่เหรียญที่อยู่ในบาตรซึ่งญาติโยมนำมาทำบุญและพยายามใช้ไขควงงัดตู้บริจาคตนจึงเดินออกไปดูจนคนร้ายตกใจจนรีบขับรถจักรยานยนต์หลบหนีไปเบื้องต้นคนร้ายได้เงินไปประมาณสองร้อยบาทและไม่มีอะไรเสียหายเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้รวบรวมหลักฐานจากกล้องวงจรปิดและจะได้หาเบาะแสติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีต่อไป เนรมิตมงคลกิติการวรชนนท์เดินใหม่รายงาน ช่วงเช้าที่ผ่านมานายสุรศักดิ์อินทรประเสริฐนายกอบตไม้รูดจังหวัดตราดเป็นประธานฝ่ายคารวาสนางประวิงนิ่มมากอดีตประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานพร้อมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนบ้านหนองม่วงเข้าร่วมงานโดยมีพระใบดีกาบุญนาคประภาโสเจ้าวัดวัดหนองม่วงเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นำผ้าป่าของชาวคลองใหญ่และประชาชนเข้าร่วมในพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษาพร้อมเปิดเนตรพระปางประทานพร โดยการจัดผ้าป่าในครั้งนี้เพื่อต่อเติมโดมอเนกประสงค์ปรับปรุงสนามเด็กเล่นและเพื่อสมทบทุนก่อสร้างห้องน้ำห้องส้วมของโรงเรียนพัฒนาโรงเรียนให้มีความสวยงามมีความสะดวกปลอดภัยและน่าอยู่น่าเรียน ในการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ได้เงินจำนวนทั้งสิ้น แปดหมื่นสามพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท อย่างไรก็ตามทางโรงเรียนบ้านหนองม่วงจะนำปัจจัยที่ได้ทั้งหมดสมทบทุนกับทางโรงเรียนในการปรับปรุงตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ วิเชียรม่วงศรีรายงาน